เอ้ย นั่งขา เอ้ยนั่งขาใจจดใจจ่อเลย เอ้ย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  เอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เออเออเออทาโดนแล้วมันบ่ลูก ก็มันทำยากไง มันทำยากไงลูกเออ เออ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 โอ้โอ้ ครับผมครับผม ครับผมเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนาะ เออลูกก็รอก่อนรอก่อนใจเย็นๆ ใจเย็น
รอได้ไหม
ๆใจเย็นๆนะพ่อทำอยู่นะ
รอได้เปล่า
เออ เดี๋ยวมันจะตกตุ้มเลยทำไม่ดีอ่ะ รู้ไหม ทำไม่ดีหนูตกตุ้มเลยหัวแตกเลย รู้ไหมครับ คุณอ่ะ <laughs> อาจารย์ อาชัว เออ เยอะแยะเลยเห็นไหม เนี่ยเยอะแยะเลยของหนูนั่นแหละ ป้าโถ อุ้ยของเล่นก็เยอะแยะเลยเนาะลูกเนาะเอารถคันนี้มันมีของเล่นเยอะแยะเลย อุ้ยมีปลาวาฬด้วย มีปลาฉลามด้วย ว้ายมีปลาฉลามตัวใหญ่ๆด้วย ว้าย ว้าย เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ยขับขับขับ เออนะ เออ เออ โอ้ เออเออ เออ เออไป
เอาอันนั้นมาลองก่อน
เอี่ยม ตัวนี้
แล้วก็ต่อ
เอี่ยมไปหนอ
แค่นี้
เย้ คาร์โล
ขายังไม่ถึงเลย
ต้องเอานี่
ตัวเล็กเกินไป
ว้ายขา
ได้อยู่
ยังยัน ขายังยันอยู่เลย
หน่อย อ่ะดึงดึงดึง
ดึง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 เลย
โอ้โหเก่งจังเลยเก่งมากๆเลย
อุ้ยเด็กได้ของเล่นใหม่เหรอ
ดึงดึง ดึงดึง
โอ้ยช่วย
ดึงดึง นั่นน่ะ
ฮัลโหล
ต้องหาอะไรมาลอง
แม่เอาอัน เบาะ
ใครชื่อให้ แม่ชื่อให้เหรอ
ใครชื่อให้ลูกใครชื่อให้
แม่ชื่อให้เหรอ
ป้าตัวน่ะ
หาอะไรมาลองให้มันรองเท้ามันพอดี
ขอถาม
เอาพี่บอลออกมา
เพราะมันปรับลงได้ไม่ใช่เหรอโลดหรือมันปรับไม่ได้แล้ว
มันสุดเหรอ
แค่นี้แหละ
เออ
เอ้
ลองดูดิ
ย
คุ้มค่ากับการรอคอยไหมครับผม
อะเด้งดึง
พอดีแล้ว
อ๋อพอดีแล้วถูกต้องแล้ว
ไม่ให้อันนี้เกินไปเดี๋ยวขามันจะ
ไม่สุดหาจะหัก
แมน ก็ดีขาเขา
ไม่ต้องแบบ
ถูกแล้วถูกแล้ว
เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเอ้ย
พอดีไหมลูก
เอ้ย
เพื่อนอะจับอันนั้นอันนี้เล่นเป็นเพราะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้เอาลง
เฮ้ย
เอาเผ็ดเข้าเลยไหม
ตื่นมาย้อนอันนั่งถ่าจนง่วงนอนบ่ลูกไปนอนตื่นขึ้นมาเรียบร้อยเลย
ใส่ เออ
อันนี้มันเล่นได้ นี่ไงฮัลโหล
นี่
โอ
ใส่ที่เนาะ
้ โอ้สีเต็มไปหมดเลยอ่ะเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ ว้ายเฮ้ย
เต้นเต้น
ปลาฉลามปลาปลา ปลาปลาปลา อุ้ยมันได้เอาป้ายออก ฟิตปลาฟิตปลา
แต่ใช้เขาเป็นเนี้ยของ
ดึงดึง ดึงดึงดึง Baby shark จืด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  baby shark จืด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 
เออใส่ได้ เจอนั่นก็ใส่ได้ เนาะ
เดิน ต้องวิ่ง
baby shark จืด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  baby shark โอ้ หัวมันโดดเด้งดึงได้ เขาเบิ่ง
เพื่อน
มันคือ
ที่ในการไป
มันเขาขยิงอยู่
ก็ดูตอนเด็ก
ขาเต็มเลย
แต่กูหัว
ยิงพอดี
จะลองอันนั้นข้างล่าง
เอสโลเซเลอยู่
น้าเอาผ้าห่มนะวะผ้าห่มกับพี่บอลนะพับ
ต้องแบบต้องมือ แต่ว่า
เด็กน้อยตื่นเต้นกับของเล่น มาบอกกับผู้ใดบ่สนใจไผเลย คุณน่ะ เอาหัวซ่าผู้ใดเลยคุณ
จับอันนั้นแล้วก็จับอันนี้แม่
อะไรอ่ะเด็ก
บ่บอกน้ำไผตอนนี้
เด็กน้อย เราเล่นเป็นอ่ะลูก
วินาทีนี้บ่สนใจไผ
จ้ะ เออ
อ๋อเสียงมาจากไหน
เอ้ย
ฮะเสียงมาจากไหน เสียงมาจากไหนวะตะเกีย
ดูดิ
ใช่เหรอ
ใช่ เต่าเต่าเต่าไง
สิเล่นอะไรเนี่ยเนาะ
เลี้ยวมือนั่นอันนี้
อ้าว มันหลายพวกจักสิเล่นอันใดเนี่ย
ดูนะคะ
โอ้ มักเต่าเหรอลูก
เอาเขาคือบ่ถอด
เอา
เด็กง่วงเหรอ
ง่วงตัวนอนคาคืบนี่
มันเป็นของดิสนีย์ว่ะลูก มันเป็นของดิสนีย์ของแท้เลย
จริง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 
เพื่อนยมไปปะเนี่ย เพื่อน เพื่อน
จริงจริงจริงจ้ะจริง
ยม ยมคักๆเลยปะเนี่ย
จริงจริงนะจ๊ะจริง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 จ้ะจริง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 จ้ะจริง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 จ้ะจริง
ย่านแตะเมื่อยตัว
เฮ้ย เออเออเออ
เพื่อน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 
เออเออเออ เออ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 
เออเออเออ ยังไงอ่ะมันเด้งดึง
เออ
หัวจักเล่นคักวะ
เลยเหรอมันเด้งดึงเลยเหรอว้าย
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงเออเออเด้งดึงแล้วเด้งดึงเออเออ
ว้ายมันเด้งดึงอย่างนั้นเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยว้ายว้าย
เออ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 
ดึงดึงดึงอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเด้งดึงเด้งดึงเลยเหรอ อ่ะเด้งดึงอุ้ย เอ้ยยังไงล่ะ
ม่วนคักบัดเนี่ย
เออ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  ฮัลโหล เออเออเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยมันคือมวนแถวบาทเดียว
เต้นดีเหรอวะเนาะ
อุ้ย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  หัวกระโหงไงมันโดดได้นะ พูดนะเว้ย ฮัลโหล
กูอ่อนซ้อนสู
อุ้ยอุ้ย เอาแล้วบาทนี้
คักบ่บัดนี้
มีความสุขหลาย
ของใหม่เขาเออของใหม่ของเล่นใหม่
นะเว้ย ฮัลโหล
อะไรลูก
กูอ่อนซ้อนสู
อุ้ยอุ้ย เอาแล้วบาทเนี่ย
คักว่าบัดนี้
มีความสุขหลาย
เพื่อนน่ะโอ้ย
ของใหม่เขาเออของใหม่ของเล่นใหม่
เพื่อนน่ะเออ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไปซื้อไหมลูก
เล่นเป็นค่ะ
เขา
เฮ้ยเด็กชอบว่ะ
เขาตักไหนหาตัง
เก่ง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 อะโดดดึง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 
กันแล้ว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 
ดึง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  ดึงดึง ดึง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 อะดึงดึง